อันนี้นะคะมาอยู่ในช่องไอบายอีกแล้ววันนี้จะมารีวิวของเล่นนะคะ ก็จะเป็นพวกของเล่นอย่างนี้ ก็เป็นหม้อหุงข้าว ก็ทำอย่างนี้
โอลินอย่าพาขึ้นมาปีท้ายลงข้างล่าง
นะคะ ก็มีกระทะเป็นสีชมพู แล้วก็มีชั้น สีส้มนะ
<laughs>
ก็ชั้นสีแดง
ไว้ทำอาหาร เปลี่ยนสีก่อนเลย
ก็มีชั้นสีส้ม
แล้วใครส่งมาให้คุณล่ะ
อ๋ออันนี้น้องพิมพ์กับเซียย่าตั้งใจจะส่งมาให้นะคะ นี่ชั้นสีฟ้าด้วย
นี่คือพัดลมที่รีวิวไปใน part ที่แล้วไม่ใช่ part แรก
นี่นะคะก็เป็นเจ้าตัวขาชั้นสีขาวเห็นไหมตากล้อง
เห็น
ก็ นี่ขอปิดชั้นให้อันเดียวนะ ขาวไหม
ขาว
แล้วก็ช้อนนี้หาเอาเองนะ
ดำดำ
เขียวไหม
นี่คือพัดลม
เห็นฟันเหล็กไหม
เห็นนี่ ถ่ายเข้าไปในปาก นี่เห็นฟันเหล็กแล้วจะหลุดแล้ว
นะคะ ก็จะมาทำอาหารที่ไม่ได้ใช้ดินกันนะคะ ก็เอากระทะนี้ ตักปรุด โอ้ยฉันร้อน
เอ๊ะ
เสร็จแล้วใส่ชั้นแรกชั้นสองก็เสร็จแล้ว สามเสร็จแล้วครับ อาหารต้องใส่ทีละชั้น
ได้ฝามาอีก
ไอ้ตากล้องนี่
ผมเป็นคนขี้เล่นอย่าสงสัยว่าทำไมตากล้องเสือคลิปหายผมเนี่ยแหละ กลับมาแล้ว ใครว่าผมไปเที่ยวประเทศจีนมา ผมอยู่ที่ประเทศไทยนะ
ไปเที่ยวญี่ปุ่นกันมาวันนั้นตากล้องไปหยิบอะไรของตากล้องไปหยิบของกินมาแล้วก็ มันอร่อยมากตากล้องหยิบมั่วๆเต็มตะกร้าเลย
แต่ไม่ได้ถ่ายไว้
ใช่ตอนนั้น ลืม iPad ไว้ที่บ้านก็ชาร์จแบตไว้ ในโรงแรมไง
คือ พาคอมไปอย่างเดียว
ไม่เราพา iPad ไปด้วยแต่ว่า
แบตมันหมดนะ
ไม่แบตไม่ได้หมดเราชาร์จไปแล้วก็เราลืม
ลืมไว้ที่หอพัก
เราไป
ที่
กันสองคนนะ พ่อแม่อยู่ที่บ้าน
แล้ว ตอนนั้นผมลืมไปแล้วอะว่าเราไม่ได้พาโน้ตบุ๊กกลับมาใช่ไหม
เขาก็ส่งแบบส่งกล่องมาไงแล้วเราเขียนชื่อภาษาจีนไว้ด้วยเนาะ ก็เลย
แล้วเราอ่านไม่ออก
เราอ่านออกแล้วก็เราเขียนภาษาไทยไว้ด้วยภาษาไทยนั้นเราจะเขียนไว้ด้านหลังโน้ตบุ๊ก ก็เลย มีคนใจดีคนหนึ่งเขา ส่ง
กลับมาให้
กลับมาให้เรา แต่ว่า
คือเขาไปเห็นในหอพักที่เราซื้อไว้
ใช่
แล้ว
โอ้ นี่ยังรีวิวไม่หมดเลยนะเนี่ยไอของพวกนั้นคงรีวิวไม่ได้แล้วแหละเพราะว่าเราแจกน้องๆไปแล้วเนาะ
ไอ้โค
น้องๆเขา
เขาอยากได้อะ
เป็นเด็ก ที่ไม่มีพ่อแม่
ไม่
เป็นเด็ก
เด็กที่เราเจอ
กำพร้า
ที่อยู่
ก็เลย
ในสถานเลี้ยงเด็กกำพร้า
ใช่ก็เลยเราเอาขนมไปมอบให้เขาแล้วก็เขามีความสุขมากได้เจอพี่แป้ง
ที่
พี่ซอฟ แล้วก็ พี่น้องพรีมคุณแม่กวาง นะคะ
แล้ว
ไม่ต้องสงสัยนะคะเพื่อนๆค่ะทำไมถึง น้องพริมเรียกแม่คุณแม่กวางว่าแคมูลหนูก็ไม่ทราบนะคะ เขาเรียกอยู่แคมูลทุกๆวันนี้นะคะ
แล้วก็ผมอ่ะ
แล้วหนูไปเจอเด็กจิ๋วและทำพิซซ่ากับเด็กจิ๋วอีกด้วยแต่ตอนนั้น ยังไม่ได้พา iPad ไปก็เลยไม่ได้ถ่ายมาให้เพื่อนๆดูตอนที่แจก ขนมให้เด็กกำพร้าเราต้องโยนให้เขาชิงกันเนาะ
แต่ผมอ่ะที่ผมไม่ได้ถ่ายเพราะผมไปที่งานจัดงานเปิดตัวเกมใหม่นะเกม Overwatch
เกมโปเกมอน
ผมได้ โปเกมอนกับ Overwatch ตอนนี้มีในคอมกับในโทรศัพท์นะครับเกม โปเกมอนมีในโทรศัพท์อย่างเดียวเพราะโทรศัพท์มันขยับได้เราไม่ต้องพาอันใหญ่อยู่ แล้วก็เกม อะไรวะ Overwatch
โอบอส
ก็อยู่ในคอมนะครับตอนนี้เปิดตัวได้สัก2 อาทิตย์ได้
ของโปเกมอนเพิ่งเปิดได้แค่เปิดตั้งแต่วันแม่นะคะ อยู่ที่
เว็บ
นนทบุรีและก็มีหลายแห่งมากเลยเขาเปิดทุกแห่งนะคะใครอยากไปเจอหนูและตากล้องออโต้และน้องพิมพ์นะคะ ก็ไปที่งานนั้นได้เลย ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์บ๊ายบาย